สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูการทำรางน้ำ อีแวป กันครับ ที่เห็นนี่เราจะทำรางน้ำเพื่อที่จะติดตั้งแผ่น อีแวป ในโรงเรือนปลูกพืชกันนะครับ ที่เห็นนี่ก็เป็นกรอบที่เราเกิดขึ้นจากการพับ อันนี้เป็นแผ่นเหล็กเรียบชุบร้อน สังกะสีกาวไนท์นะครับ อันนี้ก็จะทำหน้าที่ปกป้องสนิมก็คือไม่เกิดสนิมนั่นเอง ส่วนตัวขาบริเวณ ด้านล่างของรางน้ำนี่เราจะทำการติดตั้งเหล็กเพื่อที่จะจับยึดรับน้ำหนัก ตัวโครง อีแวป แล้วก็น้ำที่อยู่ภายในรางนะครับ โดยใช้เหล็ก มาค้ำยันเอาไว้เป็นช่วงๆเพื่อที่จะให้รับน้ำหนักได้ครับ อันนี้แผ่นกว้างมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราป้องกันปัญหาเรื่องน้ำหยด น้ำไหลออกนอกแผ่นนะครับ เวลาเราเปลี่ยนแผ่นเป็นรูเล็กรูใหญ่รูกลางเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหยดนะครับ หยดแล้วก็ไม่ให้มันกระเซ็นเข้าไปข้างด้านในนะครับ ให้มันอยู่ในรางนี่แหละ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นรางพลาสติกเนี่ยมันจะทำเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับ ตัวแผ่นครับเราก็มาตัดแล้วก็มาทำเป็นรายละเอียดให้น้ำมันกระจายให้น้ำมันสามารถ ลดแผ่นแล้วเปียกชุ่มทั้งแผ่นนะครับ ในเรื่องของความหนาให้มันพอดีกับรางกับห้องที่เราใช้นะครับ อันนี้เราก็ลำเลียงแผ่นใส่เข้าไปแล้วก็เทสระบบน้ำนะครับ มีวาล์วสำหรับเปิดปิดเพื่อที่จะ หลีน้ำเพิ่มน้ำได้นะครับ อันนี้เป็นการติดตั้งนะครับ ถ้าเป็นแผ่นสำเร็จก็มีวาล์วปรับน้ำเหมือนกันนะครับ หลายท่านที่มีความรู้เรื่อง อีแวป ก็สามารถติดตั้งได้เอง ซื้อเป็นแผ่นสำเร็จเข้าไป นะครับ อันนี้ก็เป็นรูขนาดที่ลมผ่านรังผึ้งนะครับ สำหรับโรงเรือนแต่ละโรงเรือนก็ใช้แต่ละประเภทไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะให้ผมทำคลิปอะไรก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ